เอาเราบ่มาเอามื้อนี้
เพิ่นไปงานแต่งค่ะ
โอ
อาจจะตามมาที่หลังหรือว่าจั่งใดก็บ่มั่นใจ
้
มาที่หลัง
นมัสการค่ะ
ครับแหม
เลขใบใหม่กับศูนย์ศูนย์แปดแล้วแล้ว
สิคือสิมีคนได้อยู่ที่เนาะ
ตัวใดก็เรียกใบไม้บางหัน
มี FC ได้อยู่ได้อค่ะ เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่
ตัวใดก็เจตังเรียกใบไม้
ศูนย์ศูนย์แปด
งวด
ศูนย์ศูนย์แปด
งวดเมื่อกี้
แมนค่ะ ใบใหม่ชัดเจนเลยค่ะ
งวดบางหัน บางวันพุธแม่นบ่
แม่น
แมนค่ะ แต่ว่างวดนี้มันพี่รัฐยังบ่มา
โอ้ย สัญญาณสีขาดแล้วอาจารย์ เห็นบ่นี่
นี่บ่
สัญญาณบ่ฮอดทาง
ทูมูฟติ
จ้า
ตัวนี้ดีแท็กกับวันทุกข้อดีดีแท็กกับวันทุกข้อ
ต้องเอาไว้ใกล้ๆอาจารย์เสียงสิบ่ได้ยิน
นะ
เข้ามาแล้วหลายงวดซ้อนพอเฮามาได้ยินนี่หลุดเลยเนาะ
หลุดหลุดงวดเดียว
จ้าคุณผู้ชมก็ต้องฟังไว้เด้อบ่แม่นว่าจากมาซื้อน้ำหลุดก็เพิ่งเห็นนั่นล่ะเนาะ
แม่น แม่น
เอออย่าว่าแต่ FC แอดมิน
อืม เห็นเป็นน้ำแอดมินอาจารย์น่ะเราบอกแล้วว่าอย่าบอกแอดมินซื้อเนาะ
บอกแล้วว่าอย่าแอดมินมาซื้อ
แอดมินซื้อนำบ่นี่
ไว้ทั้งนายรัฐทั้งน้องเบียวทั้งกัน
แม่น
บอกแล้วว่าอย่า
เศร้าซื้อดอกมื้อนี้บ่ซื้อเด้อให้เพิ่นถูกโลดให้ FC ถูกโลด
ให้ FC ได้เนาะเอาก็ดีใจ
เอา บ่มาอั่นจังหานุ่งเช้าโปรยท่านไม่ออกหลายอยู่ตัว
โอ้มื้อเช้าป่วยท่านเหรอคะ
แม่นแจกท่านโปรยท่านเพิ่นนี่เราพอออกไม่ออกทำบุญต่อ มื้ออื่นเฮงสิหลายกว่าเก่าเลยผู้มื้ออื่น
ค่ะ
เห็นว่าป่วยท่าน เอาส่วนมื้อนี้แนวทางลูกก็ได้มาแล้วล่ะ เอาไหมเอาไหมมื้อนี้มันหลุดมื้อวันพุธ วันศุกร์นี
ขออนุญาตนั่งด้วยค่ะหลวงพี่เจ็บขา
่ลูกคิดว่าบ่ บ่น่าจะหลุดดอกมื้อนี้
มื้อนี้ก็ชัดคือเก่าบ่ค่ะ
แม่น
ตัวใดเนาะค่ะ ชัดๆ
บ่บ่เขียนเอาบ่ให้บอกได้บ่
เขียนอยู่ค่ะ
เขียน
เดี๋ยวสิเขียน
บ่
ฟังจากปากก่อนนะคะ เดี๋ยวเขียนตามคำบอก
แม่นส่วนส่วนตัวเลข ส่วนตัวเลขที่ว่านั่นได้มานั่นคือสามเก้าหนึ่งสามเก้าหนึ่งเด้อแล้วก็สองแปดส่วนตัวเลข แต่ว่าที่เห็นชัดๆเลยนั่นคือเก้าสามเด้อ
การเชื่อมต่อ
ย้ำไม่นะคะ
ที่เห็นชัดๆนั่นคือเก้าสาม
ค่ะ
ส่วนเลขสามตัวคือสามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่ง
หรือจะเอาเป็นหนึ่งเก้าสามก็ได้ แต่จะเห็นนั่นเพราะว่าเห็นเลขสามอยู่ข้างหน้าสามเก้าหนึ่งแล้วก็สองแปดส่วนลูกมักมักแห้งๆนี่คือเก้าสามส่วนเก้าหนึ่งน่ะร่องลงมา
ค่ะ
สามตัวคือ
สามเก้าหนึ่ง
จ้ะ
หรือจะเอาหนึ่งเก้าสามก็ได้เด้อ
หมุนอยู่ในนั้นเนาะค่ะ
แมนแล้วก็สองแปดอย่าลืมว่าหกกับเก้าเด้ออย่าลืม
กลับไปพร้อมมาติ
สามเก้าหนึ่งสามหกหนึ่ง
นี่ล่ะตัวเลข ถ้าถ้าจะพากันถือไงฝากดวงกันเอาก็สิซื้อแอดมินก็ได้
ค่ะ
บ่ต้องซื้อให้เจ้าของให้ผู้หนึงซื้อให้จังซี่นะฝาก
ปากดวงเลยค่ะ
ก็เรียกว่าฝากดวงฝากบ่ต้องเจ้าของบ่ต้องซื้อเองให้ให้ผู้หนึงซื้อให้ในทีมเดียวกันนั่นล่ะจังซี่นะเปลี่ยนฝากกันซื้อเอาถ้าอยากได้
บ่ซื้อล่ะมันสิไปขัดลาภเพิ่น
บ่ถ้าอยู่ขัดตลาดบ่ขัดก้อยนำแหม
เสียงมันขาดเพราะว่า
กันเทิงขัดเทิงลาบเทิงก้อยนี่บ่ได้ฉันเด้เนาะแหมบ่ได้กินนี่เนาะ
สัญญาณบ่ดีค่ะ
แม่น
แต่ตัวหลวงพี่เห็นชัดคือตัวใดก็ค่ะ
เก้าสาม
เก้าสามสามเก้าเนาะ
แม่นเก้าสามเน้นๆเลยเก้าสามเก้าบ่แห้งดอกกันบ่แห้งมันมันสิดัง
เอา เอาค่อยๆมาค่ะ
แม่น
แต่หลวงพี่ว่าเราค่อยๆย่ำใดเนาะ
ดังดังดังเลยเขาเขาลอกแม่ลูกว่านู่นเลขห้าเลขสามเลขหกเลขเก้าบ่มีจักตัวเนาะ เงินหลาย
เจ้ามืออันหมดเลยแหมค่ะงวด
อืม
แม่นโยมมันก็โทรมาอยู่ว่าซื้อก็บ่ได้อาจารย์ว่าซั่นเขาบ่รับเลยว่าซั่น
ก่อน
ค่ะ
หม้องใดก็ได้
สามตัวอีหยังก็ค่ะ
สามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่งพี่น้อง
สามเก้าหนึ่ง
สามเก้าหนึ่งสองแปด
แต่กระวังสามหกหนึ่งน้ำเนาะค่ะ เพราะว่าหลวงพี่ก็บอกตลอดว่าหกกับเก้านี่ให้ระวังเนาะค่ะ
แม่น แม่น ระวังล่ะซื้อนำเลยเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
มีเก้าต้องมีหก
แม่นบ่ว่าบ่ว่าลาวบ่ว่ารัฐบาลเด้อถ้าลูกให้ไปหรือปู่เพิ่นให้มาแล้วลูกให้มาต่อนี่ก็เก้าต้องมีหกมีหกต้องมีเก้าเด้อซื้อเลขกันไว้ดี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 กว่าเราบ่กันเลยมันมันออกมามันสิเจ็บท้อง
เสียใจได้อว่าติ
แม่นหรือโอ๊ยโอ๊ยน่ะเอาหลุดมือมือวันพุธมื้อนี้เข้าอยู่ดอกอืม
ถามหลวงพี่แหน่ให้วิ่งหยังจ้าว่าซั้น
วิ่งเก้า
วิ่งเก้านะคะ
แม่นถ้าถ้าจะรูด
สัญญาณบ่ชัดตรงนี้
หรือจะเอาเอาเอาแบบรูดอันนั้นก็ได้
ตรงนั้นบ่ชัด
แต่ให้รูดเป่าเด้อถ้าสิรูด รูดเป่าโลดมื้อนี้ถ้าสิรูดอีหลี
ก็คือศูนย์ศูนย์ห้าเก้าเก้ามาค่ะ
แม่นเป่าเป่านี่บ่บนกับล่างล่ะเป่างวดนี้
ระวัง
แม่นแต่ว่าเลขสองตัวนั้นลูกลูกคิดว่ามันจะมาบ่บนกับล่าง แล้วเป่าก็จะมาอีกคู่หนึ่งจังซี้นะเดี๋ยวนี้เลขมื้อนี้เป่าเป่าชุดหนึ่งกับบ่เป่าชุดหนึ่งเลข
คันเป่า
เป่ารูดโลดศูนย์ศูนย์ฮอดเก้าเก้า
เจ๊บ่มีกระดาษมาเขียนนำบ่
โอ้
บ่มี
ได้เอาลงเพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่สังเกตเบิ่งวันศุกร์วันศุกร์ส่วนมากมันจะเป่า
ถือห่อนี่
ทุกอาทิตย์
ค่ะ
ทุกอาทิตย์วันศุกร์เป่า
วันศุกร์มันมักเป่าเป็นบ่คะ
แม่นถ้าถ้าผู้มักรูดรูดเป่านำเพราะว่าลูกคิดว่าเป่าบ่บนก็ล่างแล้วอีกตัวหนึ่งอีกคู่หนึ่งจะบ่เป่าจั่งซี้นะเป่าชุดหนึ่งบ่เป่าชุดหนึ่งมื้อนี้
บ่เป่าบนกับเป่าล่างล่ะติ
แม่นแต่ว่าลูกมักส่วนตัวมื้อนี้คือ93มักส่วนตัวมื้อนี้
มักมักส่วนโตเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นเน้นๆเน้นๆโลดมื้อนี้93
เน้นเก้าสามนะคะ ตัวนี้ตัวหนัก แต่ว่าจะไม่บอกว่าพันคุณพันดอกพัดพิจารณาเอาค่ะ
แม่น
เบา
มื้อนี้เอา
เป็นพันคูณพันมันสิดังอีกเนาะอือ
ยันยันดัง
ๆบ่เสียงดังเนาะค่ะมื้อนี้บางทีว่า
บางทีว่าบ่บ่เว้าดังดอกว่าซั่น
ตามตามกำลังเราเด้อโยมพ่อโยมแม่ตามกำลังเรา
ค่ะ
เด้อครับผู้มีทุนแหน่ก็หนักได้ ผู้บ่มีทุนเราก็ซื้อตามกำลัง พอได้ฟังพอได้ลุ้นพอได้กินได้ทานนำเพิ่น
มากที่สุดนี่สามเก้าบ่ค่ะ
9339นั่นน่ะแม่
สามเก้าเก้าสามเด้อ FC ไปกลับน้ำนะคะ
แม่นคือจั่ง79น่ะลูกมักแรงมื้อนั้นจั่งว่าบอกให้พันคูณพันมื้อนี้93คือกันมื้อนี้
วิ่งเก้านะคะ วิ่งเก้า
อืม
สามเก้าหนึ่งสามเก้าแล้วก็สองแปดนะคะ ตัวนี้สามเก้านั่นแหละวันนี้เฮาสิบ่เฮ็ดให้มันคึกกระทึกคึกคักฮือฮือฮาคักย่านมันอืมย่านมัน
เบาๆเบาๆ
ย้าน
อันย่านมันดัง
ย้านมัน ย้านมันล็อกอีกเนาะย้านย้านย้านมันหนีอีก
อย่ามันบ่เข้าเนาะค่ะเนาะวันนี้
เอา
หนี
ให้เข้า
เอาเอา
ของหลวงพี่มันก็มาเข้าใบไม้อยู่คือเก่านั่นล่ะ
เด้อ
ก็อยู่วัดปู่เพิ่นให้เพิ่นอยากให้เนาะ
แม่น
โยนให้เลยเนาะศูนย์ศูนย์แปดเปอร์เซ็น
เพิ่นโยนให้แล้วมื้อนี้ก็ได้ ชุดนี้ล่ะ
อืม
ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
เพิ่นโยนให้ตัวใดค่ะหลวงพี่
391กับ28เด้อเป็นหยังลูกคือมัก9339นั่นเพราะว่ามันชัด ชัดกว่าหมู่ชัดคู่เดียวพร้อมมื้อนี้
ชัดคู่เดียวเลย
แม่น
สามเก้าเก้าสามมันบ่ค่ะ
แม่น
เราเห็นชัดเนาะ
ไปก็หลวงพี่
93 9339เด้อ
ตัวเห็นชัดๆนี่ติ
แม่นลูกมักมักแรงอีหลีมื้อนี้เลขตัวนี้
คือคนว่า
ซุมนั้นซุมนั้นลองลงลองลองลองไว้นำเด้ออย่าว่าซื้อแต่9339ตัวเดียว
ค่ะ
ซุมนั้นให้ลองไว้
ไปถึงแต่ตัวว่ามักมักเพิ่นสิไปออกตัวรองซะติ
อืม แม่นเลขถามว่าเลขมันก็บ่หลายตัวดอกส่ำนี้ดีดีกว่าเราไปซื้อยาย ซื้อยายเข้าก็ไคบ่เข้ามันสิจัง
แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับ FC ที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นแนวทางของตำลาววันที่ 9 พฤษภาคม 2568 391 28 นะคะ 3991 3161 แล้วก็ 36 อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ FC เบอร์โทรของพระอาจารย์ท่านนะคะก็ 0629958361 นะคะ
ครับเบอร์โทรลูก add LINE แนะนำ
ค่ะ
หรือจะร่วมทำบุญก็โทรมาเบอร์ลูกก็ได้
ตามเบอร์เลยเนาะค่ะ
แม่น
สาธุ สาธุ สาธุ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ